เล่าเรื่องให้เป็นเรื่องในครั้งนี้ นิทานสั้นเรื่องราวของทองคำกินคน ก่อนจะรับฟังเนื้อหาอย่าลืมกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง สำหรับนิทานสั้นเรื่องทองคำกินคนเริ่มจาก มีนักพจน์ผู้หนึ่งวิ่งตะลีตะเหลือกออกมาจากป่าชายสองคนซึ่งเป็นเพื่อนสนิทบริเวณแนวชายป่า มาพบจึงเข้าไปเดินถามนักพจน์ผู้นั้นว่า
เกิดอะไรขึ้นนะท่าน แล้วไปหลบสิ่งใดมานะถึงวิ่งตะลีตะเหลือกขนาดนั้นนะฮะ
นักพจน์ตอบว่า ข้าพเจ้าบังเอิญขุดเจอทองคำฝังอยู่ที่โคนต้นไม้ในป่า และเป็นที่น่าหวาดกลัวยิ่งนัก เมื่อคนทั้งสองได้ยินก็แทบที่จะตื่นเต้นแทน และแอบกระซิบกันว่า
บัดพจน์ท่านนี้ช่างโง่เขลาปัญญาอ่อนเสียจริงๆขุดเจอทองนับว่าเป็นโชคดีแท้ๆแต่กลับมากลัวจนตัวสั่น
จากนั้นจึงจะเริ่มถามนักพจน์ต่อไปว่า
ท่านขุดเจอทองณที่ใดเลย ท่านบอกพวกเราหน่อยได้หรือเปล่า เราอยากรู้กันจริงๆ
นักพจน์จึงตอบไปว่า
ของที่อันตรายเช่นนั้นน่ะพวกท่านไม่กลัวกันเลยหรือ หรือไม่ทราบว่าทองคำพวกนั้นน่ะ มันสามารถกินคนได้ มันช่างน่ากลัวนะท่าน
ทั้งสองคน จึงรีบเอ่ยว่า
พวกเราไม่กลัวกันหรอก ท่านรีบบอกมาเถอะว่าทองคำนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหนเดินทางเข้าพบตรงไหนอ่ะ พวกเราอยากจะเข้าไปดู
สุดท้าย นักพจน์จึงบอกไปว่า
ทองคำนั้นน่ะมาอยู่โคนต้นไม้ ริมทางสุดทิศตะวันตกของป่าน่ะถ้าข้าจำไม่ผิดนะแล้วเดินเข้าไปอีกประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรนั่นน่ะ
เมื่อได้ยินดังนั้น คนทั้งสองจึงรีบผละจากนักพจน์มุ่งหน้าไปสู่จุดหมายที่พบทองคำทันที ระหว่างนั้นสหายผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นมาว่า
นักพจน์รูปนั้นน่ะทึ่มจริงๆเลย ทองคำอ่ะที่ทุกคนน่ะอยากจะใฝ่ฝันอยากจะได้มันมาอยากจะให้มันกองอยู่ตรงหน้าแต่กลับมาวิ่งหนีไปซะได้
เมื่อฟังจบสหายอีกผู้หนึ่งก็พยักหน้าเห็นดีเห็นงามด้วย จากนั้นทั้งสองจึงปรึกษากันว่า จะนำทองคำกลับไปได้อย่างไร สหายผู้หนึ่งจึงเสนอว่า
แต่หากขนทองคำกลับไปในเวลาฟ้าสางเห็นจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่แน่เราควรขนไปให้ตอนฟ้ามืดดีกว่าเดี๋ยวข้าจะเฝ้าทองคำไว้ที่นี่เองส่วนท่านเดินทางเข้าเมืองไปสอหาอาหารน้ำดื่มมาประทังความหิวกัน แล้วเมื่อเรากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอให้มืดค่ำแล้วค่อยลงมือขนทองคำไปด้วยกันดีไหม
สหายนั้นๆเห็นด้วยจึงพยักหน้าตอบรับ ในขณะนั้นสหายผู้หนึ่งจะเดินทางเข้าไปในเมืองเพื่อไปหาข้าวปลาอาหาร ส่วนสหายอีกผู้หนึ่ง กำลังเฝ้าทองคำ ก็คบคิดวางแผนว่า
หากทองคำทั้งหมดตกอยู่ที่ข้าแต่เพียงผู้เดียวก็คงจะดีไม่น้อยนะ เอาแบบนี้ดีกว่า หากเพื่อนของข้ากลับมา ก็จะให้ท่อนไม้ทุบมันให้ตายไปเลยดีกว่า แบบนี้ข้าก็ไม่ต้องแบ่งส่วนแบ่งทองคำให้กับใคร
ส่วนสหายที่เดินทางเข้าไปในเมือง ก็คุ้นคิดว่า ข้าจะเข้าไปในเมืองไปรับประทานอาหารให้อิ่มเสียก่อนดีกว่า หลังจากนั้น ก็ใช้ยาพิษใส่ในอาหารกลับไปให้สหายของข้ากิน เท่านี้แหละทองคำก็เป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว <laughs> ช่างหลักแหลมจริงๆเลยเรานี่ ชายผู้ที่เดินเข้าไปในเมือง ดำเนินการตามแผนเรียบร้อย จากนั้น นำอาหารกลับมายังชายป่า ที่ซ่อนทองคำแต่ก็ยังไม่ทันระวังตัวเขากลับถูกสหายรักใช้ท่อนไม้ฟาดจนด้านหลัง จนเสียชีวิตทันที หลังจากนั้น มือสังหารก็แก้ห่อข้าวที่เพื่อนผู้ล่วงลับนำมาให้ รับประทานด้วยความหิวโหยแต่ไม่ทันไรก็ต้องล้มลงดิ้นทุรนทุรายเนื่องจากได้รับพิษที่อยู่ในอาหาร ในช่วงวินาทีก่อนที่ชายผู้นี้จะถูกพิษสิ้นใจเขาพลันนึกถึงคำที่นักพจน์ได้เตือนเอาไว้ จึงได้แต่ลำพึงว่า
จึงดังคำที่นักพจน์ว่าไว้ ทองคำนั้น มันน่ากลัวยิ่ง เพราะมันสามารถกินมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความโลภอย่างเรา
จากนั้น ก็ลาโลกไปในทันทีที่ได้พูดจบลง และนี่คือนิทานเรื่องสั้นที่สอนให้คนอย่าโลภมากกับสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา และควรเชื่อใจซึ่งกันและกัน ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ก็จะจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ